ไปกันต่อพี่น้องเออไปกันที่ลาดลงเล่
ลงเล่
เออ
ลงเล่ทักที่นี้
ไปกันที่จังหวัดพังงานะคะซึ่งว่าไปที่จังหวัดพังงาคนเฮเที่ยวลาดลงเล่บ้านบางหนูตลาดวิถีพื้นบ้านจัดกิจกรรมฉลองครบรอบหกปีรองผู้ว่ายิ่งชับป้องค่ะ
อืม อ๋อ โอ้แล้วไม่ร้อยจังเลยยิงจะโป้งเปิดงานเลยนะ
ร้อยค่ะ เอ อ ที่ลาดค่ะที่ลาด
เออ ค่ะ
ที่ตำบลกะไหลอำเภอตะกั่วทุ่งค่ะ
อ่าค่ะ
ตลาดวิถีพื้นบ้านชื่อดังของจังหวัดพังงานางเศร้านิราชาค่ะท่านเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดกิจกรรมงานฉลองครบรอบหกปีลาดลงเล่ตลาดวิถีพื้นบ้านเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับแม่ค้าพ่อค้าและคนในชุมชนค่ะหนวดอ่า
อืม อ๋อนี่งานนี้ก็โดยรองผู้ว่าพังงานี่ก็รวมยิ่งโบกชับพงเปิดงานนะ
บอกชับโป้งเลยสมัยก่อนนะคือเหมือนบอกเพชรปันบานนั้นเลยค่ะ
อันนั้นมันเลยครับเป็นโบกไม้เพ้ยนะบางที่เราทำกับโบกดินโช
มันดังมันเปลือนวด
ดังแป๊บ
ดังเปล
แป๊บแป๊บอันแลบดังแป๊บแป๊บแป๊บนั่นแหละ
เอ อแล้วก็เราเอาว่าชมพูนะมาชมพูทำบอกเพชรกันครับ
อ่า นี่ก็เปิดงานแล้วก็ถึงโบกจับพงเนี่ยเป็นกล้องเล่นกล้องเด็กชาวปากใต้เลยครับไอเป็นสัญญาณเปิดงานจากนั้นแหละก็ได้ฐานนี้ก็ได้เดินเยี่ยมชมจากใต้โพคาเมคาที่ในงานนี่แหละ
อืม
ท่ามกลางธรรมชาติใต้ต้นปาล์ม
อ
เอื
ม
อนี่นอกจากนี้ช่วงเช้าก็ได้มีการทำบุญตักบาตรแล้วก็มีการปลูกปลูกป่าด้วยค่ะ
ใช่ค่ะในขณะที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพังงาได้นำสินค้าถุงฟ้าราคาถูกราคาประหยัดเนี่ยมาขายให้กับผู้ร่วมงานนะคะพร้อมกันนี้ซึ่งว่าทางวิทยาลัยชุมชนพังงานี้เขานำผลิตภัณฑ์ของเครือข่ายมารวมจำหน่ายและประชาสัมพันธ์ในงานกันค่ะนวดค่ะ
อืมนี่ครับบรรยากาศนะพี่น้องนะ
อืม ค่ะ
ไอ้น่าไปเที่ยวนะร้านนี้เขาบอกว่า
สาวนั้นสวยนะคะเออใส่ชุดไทย ลาดลงเล่
มีทุกวันอาทิตย์
ค่ะ
นี่โดยนางเศร้าชาเล
เสริมซี่ค่ะ
เออเริ่มที่ค่ะอ่าเริ่มที่ทองสกุลผู้ใหญ่บ้านหมู่หกนี่กล่าวว่าลาดหลงเล่นี่เปิดมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
อืม ค่ะ
แล้วก็เปิดโอกาสให้พี่น้องในชุมชนตำบลกาไลนี่แหละก็พื้นที่พื้นที่ข้างเคียงนี่
ค่ะ
ได้นำวัตถุดิบ
อืม
อ่าและก็ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพนี่มาขายเป็นตลาดปลอดโฟมนะ
อืม คือไม่มีโฟม
ไม่มีโฟมก็คือให้ใช้ชายเสื้อไป
ใครไปรัฐนั้น
<laughs> ไม่ใช่ให้
ให้ผ่าอุ้งมือไป
อ่าใส่อ่าภาชนะรองรับที่ทำจาก
อืม
เอ
ใบตองเออวัสดุพืชผลทางธรรมชาติเออ
อ เออนั่นเลยก็คือมีการจัดการด้านต่างๆอย่างเป็นระบบจนกลายเป็นตลาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
นุ่มมัวมันนันนาร้อยนะคะ
นาร้อยนี่แหละของบ้านบ้านบ้านเราเนี่ยนี่ลาดอ่าของเราในลาดลงเล่บ้านบางหนูนี่นะเปิดทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ตีแปดอ้วเช้าจนถึงอ่าตีสี่วันเย็นนะปัจจุบันตลาดลงเล่ได้รับความนิยมจากพี่น้องและการนักท่องเที่ยวมากมายพี่น้องเออนะ
อืม อืม โอ้นุคุณจาน
ถ้าพี่น้องว่างๆไปเที่ยวกันได้
คือตรงผ้านะคะในส่วนของต่างไม่กันอย่าจะไปเที่ยวอย่างเดียวไปยืนเล่ไอ้ไม่รู้ซื้อไรดีอันลั่งกลับบ้านไม่ได้นะคะแม่คายเฉง
ไม่ใช่ <laughs> ถ้าว่านั่นเราต้องถ้าว่าเราอยากได้ทำหน่อยๆใจหน่อยๆเราต้องมาทานไฟเที่ยวคนและช่วงนี้
ค่ะ คือให้ทักยี่สิบบาท
<laughs> กินตัวกินทริปโรงทาน
เออ
แต่ว่าถ้าว่าอยากกินโค้งโรยๆนี่โค้งบานๆนี่เลยพี่เบานี่ใกล้ได้นี่
เออ เหนียวล่ามเออเหนียวล่าม
เหนียวล่ามเอ อเหนียวล่ามแล้วก็อยู่ใต้ป่าปามกันนะ
ค่ะ
บรรยากาศดี